สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาฟังเรื่องราวของต่างชาติที่เขาประหลาดใจมาก ที่ลูกของเขาเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้ เมื่อเรียนในโรงเรียนไทย ซึ่งทำให้เขาปลื้มมาก เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปฟังกันเลยค่ะ ลูกชายผมเปลี่ยนไปจนจำแทบไม่ได้ ต้องขอบคุณโรงเรียนไทยที่สอนดีมาก เรื่องราวนี้ถูกแชร์โดยมิสเตอร์เจมส์วิศวกรชาวแคนาดา ที่ย้ายมาทำงานในประเทศไทยพร้อมกับครอบครัว โดยเขาได้ตัดสินใจส่งน้องวิลเลียม ลูกชายวัย 10 ขวบ เข้าเรียนในโรงเรียนรัฐบาลไทยแห่งหนึ่ง ตอนแรกที่ย้ายมาเราก็กังวลมากครับ วิลเลียมเป็นเด็กฝรั่งทั่วไป คือมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก จะทำอะไรก็ต้องมีเหตุผลมารองรับ ไม่ค่อยเชื่อฟังคำสั่ง และไม่ค่อยใส่ใจเรื่องระเบียบวินัยเท่าไหร่ ที่แคนาดาเขาจะเน้นอิสระทางความคิดค่อนข้างมาก เรายอมรับว่าบางทีก็ทำให้เราปวดหัวเหมือนกัน เขาและภรรยาตัดสินใจให้ลูกเรียนโรงเรียนไทย เพื่อที่จะได้เรียนรู้วัฒนธรรม และภาษาอย่างลึกซึ้ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นกลับทำให้พวกเขาประหลาดใจอย่างมาก ช่วง 3 เดือนแรก วิลเลียมยังบ่นเรื่องการตื่นเช้า เรื่องทรงผม เรื่องการเข้าแถว แต่หลังจากนั้นเราก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง เปลี่ยนเป็นเด็กมีมารยาทและอ่อนน้อม สิ่งแรกที่เราสังเกตได้คือ วิลเลียมเริ่มไหว้เวลาเจอผู้ใหญ่ เขาจะยกมือไหว้คุณครู ไหว้เพื่อนร่วมงานของผม หรือแม้กระทั่งพนักงานในคอนโด ตอนแรกเราคิดว่าเขาแค่เลียนแบบ แต่ต่อมาเขาเริ่มยกมือไหว้เราด้วย เวลาที่เราให้ของหรือสอนอะไรบางอย่าง มันเป็นความอ่อนน้อมที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย มิสเตอร์เจมส์กล่าวด้วยรอยยิ้ม เขายังรู้จักใช้คำว่าครับอย่างเหมาะสม มันทำให้เขามีเสน่ห์และดูน่ารักขึ้นมากเวลาพูดกับคนไทย มีระเบียบวินัยและรับผิดชอบมากขึ้น จากเด็กที่เสื้อผ้าจะโยนไว้ตามพื้น โต๊ะทำการบ้านรกตลอดเวลา ตอนนี้วิลเลียมจัดกระเป๋าเอง ตื่นนอนเองโดยไม่ต้องปลุก และดูแลเครื่องแบบนักเรียนอย่างดี เขายังเล่าให้ฟังเรื่องการทำความสะอาดห้องเรียน การช่วยคุณครูถือของ หรือการทำหน้าที่เวรประจำวัน ซึ่งที่โรงเรียนเก่าแทบไม่มีกิจกรรมเหล่านี้เลย ภรรยาของเขาเสริมว่า ลูกชายดิฉันเริ่มมีจิตอาสาโดยธรรมชาติ วันก่อนมีคนชราทำของตกที่ซูเปอร์มาร์เก็ต เขาเป็นคนแรกที่รีบเข้าไปช่วยเก็บ ดิฉันตกใจมากว่าลูกเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้แล้วหรอ เข้าสังคมและปรับตัวเก่ง มิสเตอร์เจมส์เล่าต่อว่า วิลเลียมไม่เพียงแต่ได้ภาษาไทยดีขึ้นเท่านั้น แต่เขายังเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ดีขึ้นมาก เขาสอนให้ผมรู้จักคำว่าพี่ น้อง และความสัมพันธ์แบบลำดับอาวุโสในสังคมไทย เขาเข้าใจว่าการเคารพคนที่อายุมากกว่าไม่ใช่การยอมจำนน แต่คือการให้เกียรติ ตอนนี้เขามีเพื่อนคนไทยเยอะมาก และเป็นคนกลางที่เชื่อมเพื่อนต่างชาติกับเพื่อนไทยได้ ผมและภรรยาอยากจะบอกว่าเราประทับใจโรงเรียนไทยมากครับ พวกคุณไม่ได้แค่สอนเรื่องวิชาการ แต่สอนเรื่องความเป็นคน สอนให้ลูกเราเป็นพลเมืองที่ดี มีจิตใจดีงาม และรู้จักกตัญญูรู้คุณ มิสเตอร์เจมส์สรุป ลูกชายผมเรียนเก่งขึ้น มีความสุขขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ นิสัยดีขึ้นมาก จนเราแทบจำไม่ได้ ที่บ้านเราก็พยายามรักษานิสัยไทยๆ เหล่านี้ไว้ ขอบคุณคุณครูและระบบการศึกษาไทยจริงๆ ครับ ที่มอบสิ่งล้ำค่านี้ให้กับลูกชายของเรา
มาฟังความคิดเห็นกันบ้างค่ะ ว่าต่างชาติจะมีมุมมองกันอย่างไรกับ topic นี้ ความคิดเห็นแรกค่ะ สิ่งที่ประทับใจที่สุดคือการรู้จักกาลเทศะ ลูกสาวฉันเรียนรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเงียบ เมื่อไหร่ควรพูด เมื่อไหร่ควรรอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรอจนกว่าผู้ใหญ่จะพูดจบ ซึ่งเป็นเรื่องที่เด็กอเมริกันสมัยใหม่ไม่ค่อยมีกัน และการที่เธอต้องใส่ชุดนักเรียนที่เรียบร้อยทุกวัน มันสร้างความรู้สึกของความเท่าเทียมกัน และความภาคภูมิใจในตนเอง ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ผมชอบที่โรงเรียนไทยปลูกฝังเรื่องความกตัญญูผ่านกิจกรรมต่างๆ ในวันแม่ วันพ่อ ลูกชายผมเคยคิดว่าการแสดงความรักคือการพูดตรงๆ แต่ตอนนี้เขารู้จักการแสดงความเคารพผ่านการกระทำ และเข้าใจความหมายของการดูแลผู้มีพระคุณอย่างลึกซึ้ง ซึ่งหลักสูตรตะวันตกมักมองข้ามไป ความคิดเห็นต่อมาค่ะ โรงเรียนไทยสอนเรื่องการปรับตัวทางสังคมได้ดีมาก ลูกชายผมเป็นเด็กขี้อายมาก แต่การที่เขาต้องอยู่ร่วมกับเพื่อนๆ ในกลุ่มใหญ่ในห้องเรียนเดียวกันเกือบทั้งวัน ทำให้เขาต้องเรียนรู้ที่จะประนีประนอม แบ่งปัน แล้วทำงานกลุ่มร่วมกับผู้อื่นอย่างแท้จริง ต่างจากระบบเดิมที่เน้นตัวบุคคลเป็นศูนย์กลาง ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ที่ปรึกษาธุรกิจ ลูกผมกลายเป็นเด็กที่มีระเบียบวินัยในชีวิตประจำวันมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การตื่นเช้า การเข้าแถว การทำความสะอาดห้องเรียน สิ่งเหล่านี้สอนให้เขารู้จักความรับผิดชอบต่อส่วนรวม และจัดการเวลาส่วนตัวได้ดีขึ้นมาก ผมไม่ต้องคอยจ้ำจี้จ้ำไชเรื่องการบ้านเหมือนเมื่อก่อน ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ฉันหลงรักที่ลูกฉันเรียนรู้วัฒนธรรมไทยผ่านการปฏิบัติจริง เขาไม่เพียงแต่รู้จักการไหว้ แต่เข้าใจความหมายของมัน ว่าคือการให้เกียรติ ซึ่งเป็นภาษาที่ไม่ต้องใช้คำพูด และการได้เรียนวิชาดนตรีไทย นาฏศิลป์ หรือแม้แต่การทำอาหารไทยในชั่วโมงเรียน มันคือการศึกษาที่ผสานชีวิตอย่างแท้จริง
ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ผมประทับใจในความเป็นชุมชนของโรงเรียนมาก ลูกสาวผมรู้สึกผูกพันกับคุณครูเหมือนญาติผู้ใหญ่ ไม่ใช่แค่ผู้สอน พวกเขาดูแลกันเหมือนครอบครัว และนักเรียนรุ่นพี่ก็ดูแลรุ่นน้องอย่างอ่อนโยน ความอบอุ่นแบบนี้หาได้ยากในระบบการศึกษาญี่ปุ่นที่เน้นการแข่งขันสูง ความคิดเห็นต่อมาค่ะ สิ่งที่ยอดเยี่ยมคือ ลูกชายฉันเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่มีข้อแลกเปลี่ยน การที่เด็กๆ ถูกสอนให้ช่วยกัน ยกโต๊ะเก้าอี้ หรือทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบ สร้างจิตสำนึกของการเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องดูแลบ้านหลังที่สองของตนเอง ซึ่งสิ่งนี้ส่งผลต่อการใช้ชีวิตที่บ้านด้วย ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ลูกสาวผมเรียนรู้เรื่องการเคารพผู้ใหญ่และอาวุโส ซึ่งเป็นค่านิยมที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมของเรามาก เธอจะพูดจาสุภาพ เรียบร้อย และมีหางเสียงเสมอ เมื่ออยู่ต่อหน้าพวกเรา มันทำให้เรามั่นใจว่าเธอเติบโตมาเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนและนุ่มนวล ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ผมเคยสอนที่ยุโรปมา แต่ผมเห็นว่าโรงเรียนไทยมีการควบคุมความเกเร และการใช้ความรุนแรงในโรงเรียนได้ดีกว่า ลูกชายผมไม่เคยต้องกังวลเรื่องการโดนกลั่นแกล้งอย่างรุนแรง เพราะมีกรอบของระเบียบวินัยที่ค่อนข้างชัดเจนทำให้เขามีสมาธิกับการเรียนมากกว่า ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ลูกชายฉันได้เรียนรู้เรื่องความอดทนและการรอคอย ในการทำกิจกรรมที่ต้องใช้เวลาร่วมกับคนจำนวนมาก ทั้งในพิธีการต่างๆ หรือการทำกิจกรรมตามขั้นตอนของโรงเรียน ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญมากในการใช้ชีวิตจริง แต่โรงเรียนตะวันตกมักจะพยายามเร่งทุกอย่าง
ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ผมชอบที่หลักสูตรไทยยังคงเน้นทักษะวิชาการพื้นฐานที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ลูกผมได้เรียนรู้พื้นฐานที่แน่นมาก จนสามารถเทียบชั้นกับเด็กนานาชาติได้สบายๆ และยังได้ภาษาไทยเป็นภาษาที่ 3 อีกด้วย
ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ลูกชายฉันเรียนรู้ที่จะประหยัดและใช้สิ่งของอย่างคุ้มค่า โรงเรียนไทยไม่ได้เน้นวัตถุนิยมมากเท่าโรงเรียนนานาชาติทำให้ลูกฉันไม่รู้สึกว่าต้องแข่งกันอวดของแบรนด์เนม และเห็นคุณค่าของการศึกษามากกว่าเครื่องประดับ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ การที่ลูกฉันต้องเรียนร่วมชั้นกับเพื่อนๆคนไทยทำให้เธอได้เรียนรู้ความหลากหลายทางชนชั้น เธอเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกคนที่มีฐานะดี และการให้เกียรติผู้อื่นไม่เกี่ยวกับความร่ำรวย แต่เป็นเรื่องของความเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นการศึกษาที่แท้จริง ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ลูกสาวผมเป็นเด็กที่มีความเคารพต่อสัญลักษณ์และพิธีการ การเข้าร่วมพิธีการสำคัญของโรงเรียน เช่น การทำบุญ การไหว้ครู สอนให้เธอรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างมีความหมายที่สูงส่งกว่าแค่ตัวบุคคล ทำให้เธอมีความสำรวมและนอบน้อม ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ผมภูมิใจที่ลูกชายผมเริ่มมีจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม ผ่านการจัดกิจกรรมของโรงเรียน เช่น การปลูกต้นไม้ การคัดแยกขยะ การรักษาความสะอาดในพื้นที่สาธารณะ ซึ่งมันถูกปลูกฝังเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมโรงเรียนไปแล้ว ไม่ใช่แค่กิจกรรมพิเศษ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ลูกสาวฉันกลายเป็นเด็กที่ทานอาหารง่ายและไม่เลือกมาก เพราะเธอต้องทานอาหารที่โรงเรียนเตรียมไว้ และต้องเรียนรู้ที่จะทานร่วมกับผู้อื่น การที่เธอได้สัมผัสรสชาติและรูปแบบของอาหารไทยหลากหลายทำให้เธอปรับตัวได้ดีกว่าเด็กฝรั่งที่ทานแต่เมนูเดิมๆ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ผมเชื่อว่าความเคร่งครัดเรื่องทรงผมและการแต่งกายที่หลายคนบ่นนั้นกลับเป็นผลดี ลูกชายผมไม่ต้องเสียเวลาคิดเรื่องแฟชั่น หรือกังวลว่าเพื่อนจะแต่งตัวอย่างไร มันทำให้เขาจดจ่ออยู่กับการเรียนและการเป็นนักเรียนอย่างแท้จริง ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ลูกสาวผมมีความสามารถในการทำงานอย่างละเอียดและเป็นระเบียบ diligence มากขึ้น การที่ต้องคัดลายมือภาษาไทย การทำรายงานที่ต้องสะอาดและสวยงามทำให้เธอมีมาตรฐานในการทำงานที่สูงขึ้นอย่างมาก ผิดกับระบบเดิมที่เน้นแค่ความคิดสร้างสรรค์ แต่ขาดความประณีต ความคิดเห็นต่อมาค่ะ การที่ลูกผมต้องใช้ภาษาไทยในการสื่อสารกับครู แม้ว่าจะเป็นครูต่างชาติในหลักสูตร EP ทำให้เขาพัฒนาทักษะการเป็นนักสื่อสารแบบสองภาษาที่ยอดเยี่ยม เขาเรียนรู้ที่จะสลับภาษาได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นทักษะสำคัญสำหรับอนาคตในการทำงานระดับโลก ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ฉันรู้สึกว่าลูกสาวฉันได้รับความรักและความเมตตาจากครูมากกว่าที่คาดหวังไว้มาก คุณครูไทยมีความอดทนและใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ของเด็กแต่ละคนจริงๆ การดูแลเอาใจใส่ที่มาจากใจนี้เอง ที่ช่วยหล่อหลอมให้ลูกฉันเป็นเด็กที่มีจิตใจอ่อนโยนและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น